พ่อกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำใส่ปากลูกสาวอายุเจ็ดวันดับ เหตุแค่อยากได้ลูกชายเพราะมีลูกสาวสองคนแล้ว
ต่อไปเป็นเรื่องของพ่อฆ่าลูกไม่น่าเชื่อนะครับคนสมัยนี้ยังคิดอยู่เหมือนเดิม
โอ้ใช่ อืม
คนจีนครับเชื่อว่าจะต้องมีลูกชายให้ได้แต่ปรากฏว่าได้ลูกสาวมาสองคนแล้วคนที่สามก็เป็นลูกสาวอีกลงมือเลยครับเอายาล้างห้องน้ำนะครับกรอกปากลูกจนกระทั่งตายครับ
อืม อืม อื้อฮือ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายคนนี้รับสารภาพไปเรียบร้อยชื่ออานุภาพโจปัญญาอายุ สี่สิบห้า ปีแล้วครับถือว่าเป็นพ่อใจโหดจริงๆค้าขายอยู่ที่ร้านกิฟต์ช็อปในถนน สันติธรรมในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบแล้วเด็กคนนี้เกิดมาเพียงเจ็ดวันเท่านั้นเองเป็นผู้หญิงครับแต่ต้องตายเพราะว่าคุณพ่อรับสารภาพและถูกจับได้ก็คือว่าตนเองนั้นมีลูกอยู่สองคนละครับคนโตก็อายุสิบเอ็ดขวบคนเล็กก็อายุเจ็ดขวบบอกคนที่สามนี่นะโอ้ยมีความตั้งใจแล้วครับเป็นคนจีนตั้งใจว่าจะต้องมีลูกชายแน่ๆแต่ปรากฏว่าไปอุลตราซาวด์โอ้ยเป็นลูกผู้หญิงครับก็ไม่เป็นไรเอาพอเกิดออกมาแล้วปรากฏว่าลูกตายครับนี่นะแม่จับได้เลยว่าสงสัยฝีมือพ่อแน่ๆเลยนะครับปรากฏว่าพ่อก็ถูกจับได้รับสารภาพแล้วครับอยากได้ลูกชายจริงเพราะฉะนั้นก็เลยเอาใช้น้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากลูกห้านาทีจนกระทั่งลูกตายแล้วเอาไปฝังนี่ครับรันทดจริงๆสังคมสมัยนี้ครับ
อืมค่ะ ก็เป็นความเชื่อที่อาจจะไม่ถูกต้องมากเท่าไหร่นะคะ
อืม ครับ อื
แล้วก็มันเป็นความเชื่อที่ต้องบอกว่าล้าสมัยแล้วนะคะ
มครับ นะ เออใช่ใช่โอ้
เพราะว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ถือว่าเป็นชีวิตหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะธรรมดาพ่อแม่นั้นต้องรักลูกค่ะ
ครับ อืมครับ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง